บริษัท นีโอไลฟ์ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดเจ้าของผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ นีโอไลฟ์ และผลิตภัณฑ์เพื่อความงามเพียวเซนเต้ธุรกิจเครือข่ายขายตรงได้จัดงานเกียรติยศสัญจรขึ้นที่โรงแรมอมรินทร์ลากูนจังหวัดพิษณุโลกเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาค่ะโดยมีนายนพรุตเวชกุลประธานกรรมการบริษัทและนางสาวรัชนีมหานิยมประธานบริหารฝ่ายสมาชิกร่วมเป็นประธานเปิดงานภายในงานมีสมาชิกเข้าร่วมงานมากกว่า สองพัน คนเพื่อร่วมพิธีรับมอบเข็มเกียรติยศผู้ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจกับบริษัทกว่า ห้าร้อย ตำแหน่งงานเกียรติยศ นีโอไลฟ์ได้จัดขึ้นทุกๆเดือนเพื่อเชิดชูเกียรติให้กับสมาชิกและเพื่อยืนยันถึงความสำเร็จของบริษัทที่ดำเนินงานมานานถึง แปด ปีอย่างมั่นคงโดยได้ส่งเสริมให้พี่น้องคนไทยได้มีงานมีอาชีพสร้างรายได้ที่ดีให้กับสมาชิกมาอย่างมั่นคงตลอดมาปัจจุบัน นีโอไลฟ์ ได้ขยายธุรกิจมีศูนย์ประชุมและศูนย์บริการสะดวกสบาย สี่สิบห้า สาขาและยังมีคลินิกให้การบริการด้านสุขภาพทั่วประเทศท่านที่ต้องการเป็นนักธุรกิจและมีอาชีพที่ดีสามารถสมัครร่วมธุรกิจได้ที่สมาชิกเครือข่าย นีโอไลฟ์ ทุกสาขาทั่วประเทศไทยหรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นีโอไลฟ์อินเตอร์ ดอท คอม ค่ะ